ขณะที่เด็กคนนี้กำลังปั่นไฟให้ปล่อยกระแสไฟฟ้า จู่ๆก็เกิดระเบิดตูมใหญ่ โชคดีชายคนนั้นเข้ามาช่วยเด็กเอาไว้ได้พอดี แต่แรงระเบิดทำให้พื้นทรายยุบตัวลงเป็นหลุมลึกตอนที่ชายคนนั้นรีบถามอาการเด็กทั้งคู่ก็ถูกทรายดูดลงไป และโดนฝังกลบแทบจะทันที แม่ของเด็กเห็นดังนั้นก็รีบวิ่งหน้าตั้งเข้ามา และกระโดดตามลงไปในหลุมโดยไม่ลังเล โดยความที่พื้นที่จำกัดทำให้มีคนลงไปขุดทรายได้แค่สองคนเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆ ต้องคอยช่วยกันโกยทรายอยู่ด้านบน นาทีนี้ทุกคนต่างรู้ดีว่าพลังของคนเป็นแม่ในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้มันมหาศาลแค่ไหน แรงฮึดจากสัญชาตญาณทำให้เธอมีพลังขึ้นมาทันที สายตาของเธอจับจ้องมองหาลูก เพื่อนคนหนึ่งตะโกนเตือนสติให้เธอรีบโกยทรายช่วงใต้รักแร้ของเด็กออกก่อน ไม่นานนักศีรษะของเด็กน้อยก็โผล่พ้นกองทรายขึ้นมา ผู้เป็นแม่รีบสอดมือเข้าไปล็อกใต้แขนลูกไว้ แล้วคนข้างบนก็ช่วยกันออกแรงดึงขึ้นมาอย่างสุดกำลัง นับว่าโชคดีมากที่ช่วยเด็กขึ้นมาได้สำเร็จและน้องยังหายใจอยู่ ระหว่างนั้นอีกสองคนที่เหลือก็เริ่มขุดหาชายที่ยังถูกฝังอยู่ต่อทันที ไม่นานก็เห็นหน้าเขาโผล่ขึ้นมา แต่ทรายก็ไหลกลับลงไปปิดหน้าเขาอีกอย่างรวดเร็ว ทุกคนเริ่มตระหนักแล้วว่าขืนทำแบบนี้ต่อไปคงไม่ได้ผลแน่ เพื่อนอีกคนเหลือบไปเห็นถังน้ำจึงรีบคว้ามีดมาเจาะรูเพื่อทำเป็นช่องระบายอากาศ พวกเขารีบปัดทรายออกจากหน้าชายคนนั้น มีเวลาแค่ สาม วินาที เพื่อให้เขาได้สูดหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะรีบเอาถังครอบหัวเขาไว้ เพราะดีที่วิธีนี้ช่วยให้เขายังพอหายใจได้ตามปกติ แม้ทรายจะยังคงกดทับหน้าอกเขาอยู่ แต่เมื่อสบจังหวะทุกคนก็เร่งมือโกยทรายรอบๆตัวเขาออกอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็ขุดลงไปจนเจอแขน และช่วยกันออกแรงดึงร่างเขาขึ้นมาจนสำเร็จ